ช่วงอำเภอยิ้ม
ช่วงของอำเภอยิ้มวันนี้เป็นลำดับของอำเภอเมืองสุโขทัยครับท่านนายอำเภอสมพงษ์ชมชัยมอบหมายให้กับท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองคุณหมอสรวุฒิ เอี่ยมนุ้ยเป็นผู้ให้สัมภาษณ์นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ ผมสรวุฒิ อิมนุ้ยสาธารณสุขอำเภอเมืองสุโขทัย ได้รับมอบหมายจากท่านสมพงษ์ชมชัยในอำเภอเมืองสุโขทัยให้มานำเสนออำเภอยิ้มในประเด็นของการขับเคลื่อนพชอเมืองสุโขทัยก็คือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอซึ่ง เราจะมีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ประเด็น ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาของอำเภอเมืองเราก็จะนำให้คณะกรรมการมาแก้ไขซึ่งประเด็นตอนนี้ที่เรานำมาขับเคลื่อนก็มีสามประเด็นครับ
ครับ
ก็คือหนึ่ง เรื่องของโรค เอ็น ซี ดี สอง สุขภาพจิตและยาเสพติด สาม ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ครับผม ก็อันแรกเลยก็เป็นเรื่องของการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ครับผมดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับผมใช่ครับ ครับ จากนโยบายของพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านมีนโยบายว่า ต้องการให้ คนไทยห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี ก็คือกินเป็นไม่ป่วยสวยหล่ออายุยืนนะครับอันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ของท่านซึ่งจากนโยบายตรงนี้นะครับทางพชอเมืองสุโขทัยเราก็ได้มีการ วางแผนดำเนินการคือหนึ่งในการ จะตั้งศูนย์ป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชนซึ่งพระท่านสมศักดิ์ก็ได้มาเปิดศูนย์ณที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุโขทัยเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับซึ่งศูนย์นี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีหน้าที่วางแผนติดตามประเมินผลการดำเนินงานโรค เอ็น ซี ดี ของอำเภอเมืองสุโขทัยที่ให้บริการทั้งในส่วนของรพสต แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลครับผม
ครับ
อันนั้นก็คือ ประเด็น การดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองคือเรามีการจัดตั้งศูนย์คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ทุกตำบลทั้งสิบตำบลก็คือจะอยู่ที่รพสต
ครับ รพสตอืม
นะครับใช่ครับจะอยู่ที่รพสตซึ่งกิจกรรมบทบาทหน้าที่ของเขาก็คือจะเป็นการคัดกรองประชาชนอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการคัดกรองโดยอสมกับเจ้าที่สาธารณสุข นะครับอสมก็จะไปเรื่องของการนับขาบตามนโยบายของพระท่านสมศักดิ์นะครับ การนับขาบก็คือต้องการให้คนลด การบริโภคคาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้หลังจากที่เกิดการคัดกรองแล้วเนี่ยเราก็จะแยกเป็นปกติกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยนะครับ
ครับ
คนปกติเราก็จะใช้ในเรื่องของจากการที่อสมไปนับข่าวก็คือให้ความรู้เรื่องของคาร์โบไฮเดรตลดหวานมันเค็มเน้นการออกกำลังกาย ส่วนคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย เราจะให้เข้าศูนย์คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ของรพสตคือจะมีการ อบรมให้ความรู้นะครับแล้วก็จะมีการติดตามถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยง ความดันเนี่ยเก้าสิบวันถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวัน อ่าถ้าเกิดกลับมาเป็น ผู้ป่วยก็จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล สุโขทัย ควบคุมได้ ได้ดีก็จะกลับมารักษาที่รพสตนะครับ
ครับ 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 อืม
ซึ่งตรงตรงนี้นะครับ กระบวนการ ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสุขภาพให้ปีละสองครั้งว่า ถ้ารับยาที่รพสตแล้วเนี่ยควบคุมได้ไหมยาที่กิน ถ้าสามารถควบคุมได้ก็ กินที่ยาที่รับยาที่รพสตได้แต่ถ้าเอ่อกินแล้ว มันสวิงหรือว่า ควบคุมไม่ได้เราก็จะส่งกลับไปที่โรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งตอนนี้เราก็จะมีคลินิกพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งคลินิกก็คือเรื่องของ เอ่อ เอ็น ซี ดี Remission ก็คือการ ดูแลผู้ป่วยอันนี้เราจะเน้นผู้ป่วยเบาหวานในระยะสงบนะครับก็จะเปิดให้บริการที่แรกที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกล้วยก็จะมีแพทย์แล้วก็บุคลากรทางโรงพยาบาลเนี่ยเข้ามาดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้ให้
ครับ
เพิ่มเติมครับผม
ครับผม นะ
แล้วก็จากที่ผมพูดมานะครับก็ตอนนี้นะครับทางจังหวัดสุโขทัยก็มีโครงการสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพจังหวัดสุโขทัยซึ่งจะมีการ อบรมนะครับ กลุ่มเป้าหมายคือท่านนายอำเภอ ท่านสาธารณสุขอำเภอท่านท้องถิ่นอำเภอ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงอสมนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังอบรม ก็เริ่มวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ครับ
ที่โรงแรมไพลินสุโขทัยโดยวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยพระท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็จะมาเป็นประธานในพิธี ด้วยครับผม
ครับผม อันนี้เป็นการขับเคลื่อนต่อ
ครับ
ต่อเนื่องกันกับเรื่องของการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมครับผม ครับผม
ครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของสุขภาพจิตและยาเสพติด เรื่องของยาเสพติด เราก็ได้ เราก็ทราบนะครับว่า มีเป็นปัญหาที่สำคัญของระดับประเทศนะครับ ในส่วนของ การดำเนินงานของปัญหาของอำเภอเมืองก็ต้องบอกว่าเรามีทั้งผู้เสพทั้งรายเก่ารายใหม่หรือคนที่เข้ารับการบำบัดแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดเสพได้นะครับแล้วอีกอย่างคือยาเสพติดเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายสิ่งที่สำคัญคือหลังจากที่ เขาเสพไปแล้วเนี่ยถ้าเสพไปนานๆก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งจากที่เราอาจจะเคยเห็นจากทางทีวีต่างๆทำให้ ครอบครัวสูญเสียรายได้นะครับหรือบางครั้งอาจจะสูญเสียชีวิตได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง ท่านนายอำเภอคือท่านสมพงษ์ชมชัยเนี่ย ให้ความสำคัญฉะนั้นการดำเนินงานเราก็จะดูให้ครบทั้งสี่มิติคือป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาและฟื้นฟู ซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานะครับทาง
ครับ
อำเภอครับทางท่านนายอำเภอก็ได้ เชิญทุกภาคส่วนเนี่ยมาประชุมแล้วก็อบรมนะครับ ส่วน ในเรื่องของการปราบปรามเนี่ย ก็จะเป็นบทบาทของทางปกครองกับทาง ตำรวจนะครับ หลังจากที่ค้นหาเอ็กซเรย์ในพื้นที่นำผู้เสพเนี่ย ก็คือเราถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ซึ่งการบำบัดรักษาเนี่ย ก็คือหนึ่งที่โรงพยาบาลนะครับใช้ระบบแมทริกหรือที่ชุมชนก็ได้นะครับ โดยใช้เขาเรียกว่า ซี บี ที เอ็กซ์ รุ่งอรุณของทาง มหาดไทยร่วมกับทางสาธารณสุขนะครับให้ชุมชนเป็นคนดูแลแล้วก็จะมีการติดตาม สิบห้า ครั้งนะครับถ้าเขาไม่ ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อ่าถ้าต้องการประกอบอาชีพเนี่ยเราก็จะส่งไปที่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมซึ่งก็จะอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบสอง แห่งของเราเพื่อฝึกอาชีพหรือหาอาชีพให้เขาต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทั้ง
ครับ
ป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาฟื้นฟู ส่วนในเรื่องของการป้องกันทางท่านนายอำเภอ ได้มีการขับเคลื่อนของชมรม To be Number One ซึ่ง วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับเราจะไป ร่วมประกวดนะครับที่เชียงใหม่ ปีนี้เราไปปีที่แล้วเราไปหกทีมนะครับปีนี้เราเพิ่มไปเป็นแปดทีมก็จะมีประเภทของอำเภอ หนึ่งทีมชุมชนหนึ่งทีม สถานศึกษาสี่ทีมเรือนจำหนึ่งทีมแล้วก็คุมประพฤติหนึ่งทีมอันนี้ก็ จะไป แข่งระดับภาคเหนือก่อนถ้าผ่านระดับภาคเหนือเราก็จะไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปอันนี้จะเป็นเรื่องของ To be number one การ ป้องกัน ยาเสพติดครับผม
ครับผม มีประเด็นหนึ่งก็เรื่องของการนำมาซึ่งเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตด้วย
ครับผม อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ครับ ในส่วนของอำเภอเมืองสุโขทัยถ้า ท่านใดเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับ ถ้าหลังจากเสพอ่าส่วนใหญ่จะเกิดจากการเสพยาเป็นเวลานานๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอาการ คลุ้มคลั่งหรือมีอาการรุนแรง ฉะนั้นสิ่งที่ทาง ทีมอำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางปกครองสาธารณสุข นะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น หรือแม้แต่ทางอปทนะครับ เราได้พูดคุยกันแล้ว ถ้ามีเคสในพื้นที่ขอให้แจ้งทางปลัด นะครับ ปลัดประจำตำบลหรือผู้นำชุมชนก็ได้ เราจะมีทีม ที่จะ ไปนำตัวของเขาครับ ก็จะต้องมีทั้งปกครองตำรวจสาธารณสุข ผู้นำชุมชน นำตัวเขาเข้ามาสู่กระบวนการบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งเรามีวอร์ดนะครับ สุขภาพจิตและยาเสพติดตรงนี้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหลังจากที่รับการรักษาที่โรงพยาบาลสุโขทัยแล้วเนี่ย เราจะต้องกลับไปเตรียมชุมชน ให้ดีให้หลังจากเขากลับไปแล้วต้องดูแลเขาให้เขารับประทานยาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราเห็นก็คือ เอ๊ะทำไมมาที่โรงพยาบาลสองสามวันกลับไปแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนื่องจากอาจจะเกิดจากการขาดการดูแลหรือไม่ได้รับประทานยาทำให้เขาเกิดอาการรุนแรงขึ้นมาครับผม
ครับผมนะ
ครับ
เรื่องของการดูแลต้องดูแลในในโรงพยาบาลหรือดูแลโดยชุมชนได้ครับ
เอ่อจริงๆก็คือ ชุมชนเนี่ยมีมีส่วนสำคัญครับ ในโรงพยาบาลอาจจะก็มีระยะเวลานะครับ เช่น หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์หลังจากนี้ก็จะต้องกลับไปที่ชุมชนฉะนั้นชุมชนเนี่ย คนรอบข้างผู้นำชุมชนอสม นะครับ ต้องช่วยกันดูแลเขานะครับ เพื่อไม่ให้เขาไปรับสิ่งที่กระตุ้นแล้วเกิดเกิดอาการรุนแรงขึ้นมาครับผม
ครับผม
ส่วนในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งท่าน นพฤทธิ์ สิริโกศลนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านมีนโยบายว่า ช่วงนี้ห้ามเผาโดยเด็ดขาด ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ทางท่านสมพงษ์ชมชัยนายอำเภอเมืองสุโขทัยได้มีการย้ำ ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ว่า ถ้ามีการเผาเนี่ยขอให้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังนะครับ เจอ จับแล้วก็ดำเนินคดี ฉะนั้นในส่วนของอำเภอเมืองสุโขทัย ช่วงต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่มีแล้วครับที่จากที่มีการเผา
ครับ
ที่ไร่ที่นาไร่หนูตอนนี้ไม่มีละเพราะว่าทางอำเภอ จริงจังนะครับเข้มงวดกับการ เผา ต่างๆเพื่อเพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดกลายเป็นมลพิษนะครับทำให้เกิดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเอ่อสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับ เราก็จะรับข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งจะส่งให้เราทุกวันทุก เก้าโมงเช้าว่าสถานการณ์ค่าฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม เนี่ย อยู่ค่าเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะส่งให้ท่านท่านในอำเภอ แล้วก็ในกลุ่มของ หัวหน้าส่วนและกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้เขานำไปกระจายในพื้นที่ของอำเภอเมือง วันนี้นะครับ ก็คือของเราอยู่ในสีเหลืองครับ สีเหลือง
ครับ อืม
ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ มีความเสี่ยง ถ้าจะออกกำลังกายต่างๆเนี่ย ก็ต้อง ออกได้นะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องระวังด้วย โดยเฉพาะคนที่มีอาการแพ้ต่างๆตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่า ค่ามาตรฐานของของเราดีกว่าอำเภออื่นของอำเภออื่นอีกแปดอำเภอเป็นสีส้มนะครับ ของเราเป็นสีเหลืองนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถามว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไร ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อำเภอเมืองของเรานะครับมีผู้ป่วย ที่เราติดตามคือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับก็เป็นทั้งผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจหลอดเลือดตาอักเสบแล้วก็ผิวหนังอักเสบนะครับอันนี้เป็นผู้ป่วยที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนการดำเนินการของเรานะครับเราคงจะเน้น ทางมหาดไทย อาจจะเน้นเรื่องของต้นเหตุการเผานะครับของสาธารณสุขเราก็จะเน้นเรื่องของห้องปลอดฝุ่นครับซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของสสอโรงพยาบาลรพสตเราจะมีห้องปลอดฝุ่นห้องปลอดฝุ่นนี้จะมีอยู่สามประเภทครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นห้องปิดมิดชิดทำความสะอาดสอง
ครับ
ประเภทที่สองนี้จะเป็นมีเครื่องฟอกอากาศครับประเภทที่สามก็จะมีเครื่องดูดอากาศออกไปเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ได้เข้าไปประชาสัมพันธ์ทั้งในส่วนของโรงเรียนนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็สถานประกอบการต่างๆเช่นร้านอาหารหรือส่วนราชการอันนี้เราเข้าไป ประชาสัมพันธ์ให้ความให้ให้ความรู้กับกลุ่มต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวมหน้ากากนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะเป็น เอ็น เก้าสิบห้า นะครับอันนี้จะป้องกันได้เนื่องจากว่า
ครับ
อนุภาคของเขาอะฝุ่นเนี่ยเล็กมากนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น สิ่ง การดำเนินงานของพชอ.อำเภอเมืองสุโขทัยครับ
ครับผมช่วงท้ายเรื่องของสุขภาพฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม ครับก็ต้องนำเรียน ทุกท่านนะครับ ด้วยความห่วงใยของท่านสมพงษ์ ธงชัยในอำเภอเมืองสุโขทัย ต้องการให้ คน อำเภอเมืองเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราต้องมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดต่อให้ ทุกภาคส่วนร่วมกันเนี่ย ถ้าตัวท่านเอง ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราพูดพูดกันมาเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์ฉะนั้นก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับช่วยเนาะช่วยกัน ในการ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองคนรอบข้างนะครับเพื่อ พวกเราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ต่อไปตามคำกล่าวของพระท่าน สมศักดิ์เทพสุทินนะครับว่ากินเป็นไม่ป่วยสวยหล่ออายุยืนครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบคุณครับคุณหมอสรวุฒิ เอี่ยมนุ้ยท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองสุโขทัยโอกาสหน้าได้รับมอบมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ